Salmon Podcast มันสดอร่อย
ป้ายยาพอดแคสต์กับรุ่งฤดี สวัสดีค่ะ พบกับรายการป้ายยาบายรุ่งนะคะ ป้ายยาวันนี้ อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด แล้ว อ่ะ ก็มีเหยื่อที่เคยมาแล้ว หนึ่งเทปเมื่อนานมันมากๆแล้วเนาะ วันนี้ก็กลับมาอีกครั้ง
<chuckles>
เดี๋ยวเราให้แนะนำตัวก่อน
สวัสดีครับพีทเป็นครีเอทีฟอยู่ที่ Salmon Lab ครับแล้วก็เคยถูกป้ายยาโคมไฟอุ่นเทียนไปละเมื่อนานมาแล้วเหมือนกัน
เออ ก็คือเป็นแบบสินค้าประเภทแบบของตกแต่งอะไรเงี้ยในบ้านอะไรอย่างงี้เนาะ
<chuckles> อืม
อ่ะ วันนี้ก็คือมีสินค้าใหม่
อืม
เรียกได้ว่าเป็นอุปกรณ์ทำความสะอาด
อ่ะมาในธีมใหม่
เออ เป็นธีมใหม่ก็คือธีมอุปกรณ์ทำความสะอาดภายในบ้านเนาะ
<chuckles> ธีมใหม่
ก็เขาจะเรียกว่าลูกกลิ้งทำความสะอาด คือพูดชื่อนี้จริงๆก็ถ้าเป็นแต่ก่อนนานแบบตอนเราเด็กอ่ะมันอาจจะยังไม่มาเนาะ แต่ว่าพอเราเริ่มโตมาสักพักก็ทุกคนจะคุ้นเคยกับสิ่งที่เรียกว่าลูกกลิ้งทำความสะอาด
อืม
พีทเคยเห็นไหมแบบ
เคย
เออ มี มีใช้ปะ
ไม่เคยใช้แต่ว่าต้องต้องเล่าอย่างนี้ก่อนว่าพอเลี้ยงหมาก็ซื้อแบบมือจับกลิ้งเสื้อมาหนึ่งอันแค่นี้เลย
อ่า ก็มันคือรุ่นกลิ้งแบบนั้น
มีแค่นี้เลยหนึ่งอัน
อ่า ก็คือที่
เออ
ที่หลายๆคนคุ้นเคยเนาะ ก็คือเหมือนแบบที่ทุกคนก็จะอาจจะแบบเขาเรียกอะไรเป็นบาง บางบ้านเขาจะมีติดบ้านไว้เนาะ ไว้แบบกลิ้งแบบพวกขนสัตว์หรือว่าฝุ่นหรืออะไรเล็กๆอ่ะ
อืม
พวกแบบเส้นใยผ้าหรืออะไรที่เวลาแบบมันติดเสื้อผ้าออกมาอะไรเงี้ย เขาก็จะแบบกลิ้งเพื่อความแบบเนี๊ยบของเสื้อผ้าก่อนออกจากบ้านหรืออะไรอย่างงี้เนาะ
อืม
วันนี้ก็เลยมีแบรนด์ลูกกลิ้งทำความสะอาดจากประเทศญี่ปุ่นที่มีความรู้สึกว่าตั้งแต่เห็นมาซื้อมาใช้มาก็คือไม่เหมือนแบรนด์อื่น ขอย้ำว่าไม่เหมือนแบรนด์อื่น
อืมอืม
เออแบบเป็นแบรนด์ที่ชื่อว่า COLOCOLO เออก็คือเป็นแบรนด์ของจากญี่ปุ่นแท้ๆเลยเนาะ
อืม
อ่ะ ซึ่งวันนี้รุ่นที่จะเอามาป้ายยาพีที่จะมาขายวันนี้ก็คือเขาเรียกว่าเป็นรุ่นด้ามยาวเป็น COLOCOLO Floor Clean ก็คือ
อืมเหมือนไม้ถูพื้นปะวะ <chuckles>
เป็นแบบ เออ คือเหมือนไม้ถูพื้น ก็คืออ่ะจริงๆจริงๆมันมากกว่าไม้ถูพื้น
อืม
คือหน้าตาของมัน คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเหมือนไอเนี่ยลูกกลิ้งทาสีบ้านอะ
อ่าเออเออเออมีมีความ
ไม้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 ทาสีบ้าน ลูกกลิ้งทาสีบ้านที่เป็นแบบด้ามยาวอ่ะ
อืม
เออเออแต่ตัวไม้ลักษณะของมันก็คือเหมือนเหมือนไม้ม็อบเหมือนไม้กวาดอะไรเงี้ยเป็นเหมือนแบบสแตนเลสแบบเบาๆอ่ะเนาะแล้วก็มันจะสามารถแบบปรับความยาวไม้ได้ให้สั้นยาวอะไรเงี้ยความยาวก็คือจะปรับได้ถึงหนึ่งร้อยเซนติเมตรเลยคือให้สั้นหรือยาวเงี้ยก็ได้แล้วก็ปลายลูกกลิ้งก็เป็นม้วนม้วนเทปลูกกลิ้งปกติเนี่ยแหละเออแล้วก็
อืม อืมอืม
ที่ดีของเขาคือเขามาพร้อมกับแท่นวางลูกกลิ้ง
อืมแบบตั้งได้ไม่ล้มงี้เหรอ
ใช่แบบตั้งได้ไม่ล้มคือเขาก็จะแบบเว้นไว้ไว้สำหรับแบบวางล็อกลงไปลูกกลิ้งอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
คือเขาจะมีสองรุ่นเนาะรุ่นที่เป็นแบบแท่นวางปกติก็คือเหมือนแบบเขาก็จะเว้าเหมือนเป็นแบบรับกับทรงลูกกลิ้งอะเนาะก็คือเราใช้เสร็จเราก็วางป๊อกลงไปมันก็จะล็อกไว้พอดีกับอีกรุ่นนึงคือเป็นกล่องเก็บเลยก็คือเหมือนแบบ
อืม
เป็นเหมือนแบบกล่องมาหุ้มตัวลูกกลิ้งเอาไว้ก็คือแบบเราใช้เสร็จเราวางลงไปปุ๊บกล่องก็จะปุ๊บแกร็บปิดทันที
อืมอันนี้อันนี้มีคำถามไวๆก่อนคือปกติอะเวลาเราถูบ้านถูพื้นอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นพวกวัสดุมันเป็นผ้าใช่ไหม
อืม อืม อือฮึ
แต่พอฟังฟังก์ชันมันเป็นเทปที่แบบ พอมันเหนียว มันก็เลยจะไปดูดฝุ่นมันติดที่ตัวมันอะแสดงว่าฟังก์ชันของมันคือเราอะต้องเปลี่ยนเจ้าเทปนี้ถ้ามันหมดเนาะถูกปะ
อืม ถูกถูก
ก็คือ เทปจะสกปรกสกปรกแทนบ้าน ถูกไหม
ถูกต้องถูกต้อง
อ่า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 
อ่า อ่าอ่าซึ่งวิธีใช้ก็คือไม่มีอะไรเลยกลิ้งลูกกลิ้งไปตามลูกศรของเทปกาวดูดฝุ่นคือเจ้าอันเนี้ยเขาจะมีลูกศรตรงเทปกาวเขาจะมีลูกศรก็คือชี้คือให้ลูกศรน่ะดันไปข้างหน้าก็คือลูกศรแทงออกไปข้างหน้าก็คือเราก็กลิ้ง
อืมอืม อืม
ไปตามทรงนั้น
อืมทิศทางไปตามลูกศร
เออไปตามทิศของมันใช่แล้วก็ ซึ่งไอสิ่งที่อยากจะป้ายยานั่นก็คือตัวม้วนลูกกลิ้งของเขาตัวเทปที่บอกว่าไม่เหมือนแบรนด์ไหนๆเลยเออก็คือเทปกาวอ่ะปกติที่พีเคยเห็นน่ะมันอาจจะเป็นแบบเป็นกระดาษเคยเห็นปะก็แผ่นกระดาษม้วนกระดาษเหนียวๆอ่ะ
อ่า อืม อืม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  เหมือนกาวสองหน้า
ฟีลเหมือนแบบม้วนโพสต์อิทอะไรอย่างนั้นเอออะไรแบบนั้นใช่ก็คือเป็นกระดาษทั่วๆไปก็คือเหนียวๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบ
<laughs> เออเออเออ
เจ้าแบรนด์ COLOCOLO อ่ะที่เขาไม่เหมือน ใครเลยก็คือมันเป็นกระดาษกาวที่เขาออกแบบให้เป็นแบบมีความเป็นซี่ๆลูกคลื่นคือเป็นเส้นๆนูนๆขึ้นมาคือจะไม่ได้แบบจับแล้วแบบ
อืมไม่ได้เรียบๆถูกปะอ่าอ่าอ่า
เออมันจะไม่เรียบมันจะมีความเป็นแบบเส้นๆซี่ๆแบบคลื่นทั้งเทปกาวทั้งม้วนเลยอ่ะเออก็คือเจ้าตัวกระดาษกาวอ่ะเขาออกแบบมาแบบนั้น
อืม อืม
มันก็เลยเป็นข้อดีที่ทำให้มันอ่ะสามารถเก็บสิ่งสกปรกเล็กๆบนพื้นได้ดีมากๆอ่ะเช่นเส้นผมอ่ะคือดูดปึ๊กติดเข้าไปแบบดีมากอ่ะ
อืมอืม
เออหรือแบบขนสัตว์เลี้ยงฝุ่นผงทุกอย่างที่เรามองไม่เห็นแบบบางทีแบบเศษไม้เศษขนมเล็กๆหรืออะไรคือมันดูดติดขึ้นมาหมดเลย
อืม นี่กำลังนั่งดูคลิปอยู่คือมันเป็นร่องๆเลยเนาะมันเป็นเหมือนแบบ
ใช่คือมันจะเป็นแบบซี่ๆ
เออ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 
เล็กๆเลยอ่ะเออนั่นแหละก็คือมันเป็นกระดาษกาวที่แบบเออก็ไม่เหมือนกระดาษกาวทั่วๆไปอ่ะคือคือถ้าแบบแบนๆใช่ไหมกระดาษกาวแบนๆทั่วไปอ่ะมันอาจจะแบบอาดูดติดพวกผมหรือขนสัตว์อะไรขึ้นมาได้ประมาณนึงแต่แบบ
อืม ที่มันแบนไปกับพื้นอืม
ใช่แต่ว่าไอ้ที่เป็นแบบเศษสกปรกเล็กๆอ่ะคือมันอาจจะแบบไม่ไม่ถูกดูดขึ้นมาไงเพราะมันพื้นผิวเรียบแต่เนี้ยพอพื้นผิวของกระดาษกาวมันขรุขระเนาะมันก็คือสามารถทำให้เศษสกปรกเล็กๆขึ้นมาได้ก็คือเนี่ยอันนี้คือมีจากที่ใช้งานจริงเอามาให้พีทดูว่าแบบเศษสกปรกเล็กๆมันติดขึ้นมาจริงๆ
อืม อืมอืม
อืม ซึ่งเนี่ยแหละก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยพิเศษมากไม่เหมือนที่ไหน
ซึ่งซึ่งไอการการถูไปบนพื้นผิวหรือว่าใดๆพวกเนี้ยฟังฟังก์ชันอีกอย่างหนึ่งของมันคืออันนี้ถามแบบไม่รู้เลยเนาะมันคือสำหรับพื้นแห้งเท่านั้นปะถูกไหม
ใช่ก็คือเป็นพื้นที่แบบยังไม่ได้ทำความสะอาดยังไม่อะไรคือสามารถกลิ้งได้เลยเออซึ่งจริงๆอ่ะมันมากกว่าการทำที่พื้นเนาะคือที่เราชอบทำความสะอาดอีกที่นึงคือผ้าม่าน
อืมอืมอืม อ่าเออ
เออคือพี่ก็สามารถแบบกางผ้าม่านมาได้เลยแล้วก็แบบพวกวัสดุที่เป็นผ้าเป็นพรมอะไรเงี้ยคือใช้ได้หมดเลยก็คือสามารถเอาลูกกลิ้งเนี่ยไปกลิ้งได้เลยอืมหรือแม้กระทั่งแบบ
อืม ก็คือกลิ้งแนวตั้งได้
ใช่เออเพราะมันเป็นแบบไม้ด้ามยาวไง
<laughs> ไม่ไม่จำเป็นต้องระนาบอย่างเดียวนะ
ถูกแล้วก็เขาเรียกอะไรนะแนวบนก็ได้เหมือนทาบ้านอ่ะเหมือนทาสีเออเหมือนทาสีเลยก็คือบางทีอ่ะไอ้ข้างบนบ้านเราใช่แบบ
เออเออเออ ก็คือ เป็นทาสีแหละ <laughs> ก็คือทาสี อืม
มุมมุมห้องอ่ะมีหยักหญ้ามีอะไรอย่าง
อยากใหญ่ อืมอืมอืม
จัดไปเลยค่ะแล้วหยักใยก็ไม่ตกลงมาไม่อะไรอย่างเงี้ยก็คือดูดติดไปเลย
อืมอืม
อ่าก็คือ
คือคือเนี่ยเริ่มเริ่มมี insight หนึ่งเว้ยพอพอหมามันเริ่มแบบผลัดขนใช่ไหมมันก็จะ
อืม
มันไม่ได้ทิ้งขนแค่บนพื้นเว้ยมันจะไปทิ้งขนบนแบบแผ่นรองเท้าหรือแบบบนพรมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งรู้สึกว่าซึ่งรู้สึกว่าการอ่ะสมมติตอนนี้ใช้
เออ
พี ดี เอ็ม อยู่แม่งก็ไม่ใช่พรมที่เป็นแบบขนก็ตามแต่ว่ายิ่งพอมันเป็นซี่ๆแบบเสื่อเว้ย
เสื่อ
พี ดีเออ
อ่ะ
พี ดี เอ็ม มันก็จะมีความเป็นเสื่อพรมใช่ปะก็เลยรู้สึกว่าไอ้เชี่ยบางทีขี้เกียจขี้เกียจล้างอ่ะเพราะมันต้องการล้างคือการใช้แรงอันเยอะ <laughs> คือต้องฉีดน้ำและและต้องตากเว้ยเออตอนแรกอ่ะตอนที่สิ่งที่ทำคือใช้ทิชชู่เปียกไงก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยก็น่าสนใจนะถ้าเกิดแบบอีลูกกลิ้งอ่ะมันเอาไปกลิ้งบนพรมได้อ่ะก็น่าจะ
เออใช่
work เนาะ
อืมอืมใช่ก็รวมถึงการที่ก่อนนอนอ่ะนี่ก็คือมีความแบบ insecure เรื่องแบบผมและขนสัตว์เลี้ยงหรืออะไรเงี้ยมากเนาะเพราะว่าเราเองอ่ะก็เลี้ยงแมวใช่ป่ะก็จะมีความว่าแบบขอเอาลูกกลิ้งอะกลิ้งบนหมอนและที่นอนก่อนนอนทุกวัน
อืมอืม อืม อ๋อ อ่ะ แสแสดงว่ามันมันสามารถถอดด้ามเป็นสั้นมันกลิ้งตัวได้
ใช่ ไม่คือเราอะปรับไม้ให้ด้ามสั้นแล้วเราก็กลิ้งเลยอะ
ไหมหรือว่าไง อ๋อโอเค อืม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 
เออก็คือปรับด้ามให้มันสั้นลงแล้วเราก็กลิ้งบนหมอนบนที่นอนอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะว่าถ้าบางทีด้ามสั้นใช่ป่ะเราก็ต้องแบบเอื้อมหรือว่าตัวเราเองต้องปีนขึ้นไปบนที่นอนก็สกปรกอีกไงเราก็จะแบบอ่ะ
อืม อืม <chuckles> อืม
พอความด้ามยาวหน่อยก็จะแบบยืนกลิ้งกลิ้งกลิ้งอย่างเงี้ยได้เลยเอออันเนี้ยก็คือแบบชอบมากเพราะว่าบางทีอะรู้สึกว่าการจะเดินไปหยิบทำไมทำไมเป็นคนขี้เกียจอย่างงี้พูดแล้วก็
อืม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  อืม
<chuckles> เหมือนแบบการจะเดินไปหยิบเครื่องดูดฝุ่นแบบ
ไม่ก็ อ่าอ่าเข้าใจ
มาดูดอย่างจริงจังอ่ะก็รู้สึกว่าจริงจังไปอ่ะขอแบบประมาณนึง
เป็นแบบอีกอีกหน่อยคงมีเทคโนโลยีแบบ smart home อะมึง <laughs> ดูดดูดลูกกลิ้งอัตโนมัติอะอีกอีกไม่นาน
เออเอออะไรอย่างงี้อ่ะเดี๋ยวก่อนเราเข้าไปสรุปข้อดีข้อเสียเนาะเดี๋ยวเราไป
อืม
พักฟังโฆษณาจากทาง Salmon Podcast ก่อนนะคะอ่ะกลับเข้าสู่สรุปข้อดีข้อเสียกันเลยละกันแล้วก็เกิดพีทมีคำถามอะไรเพิ่มเติมอะไรอย่างงี้อ่ะข้อดีข้อแรก
อ่ะได้ อืม เออ เพราะว่าเพราะว่าตอนเนี้ยที่ลุงพูดที่ลุงพูดมามีข้อดีอย่างเดียวเลยนะกำลังนึกอยู่ว่าเหี้ยข้อเสียคืออะไรวะ
อืม อ๋อเออเออจริงจริงจริงแบบว่าอ่าใช่มันก็มันก็
<laughs> อะไรน่าจะเป็นข้อเสีย เออ
ข้อเสียอาจจะน้อยเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราว่ากันแต่ว่าข้อดีเนี่ยก็คือ
อืมอืมอืมอ่ะมาเริ่ม
ข้อดีข้อแรกที่พี่อาจจะคิดไม่ถึงคือเสียงไม่ดัง
อ่าใช่ใช่ใช่
เออก็คือบางทีอ่ะอ่ะอย่างพีทแบบเลี้ยงมีสัตว์เลี้ยงหรือว่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็คือบางทีใช้เครื่องดูดฝุ่นอาจจะแบบเสียงดังรบกวนสัตว์เลี้ยงของเราเออหรือว่าแบบเขาเรียกว่าเนี่ยทำความสะอาดอ่ะบางทีเราก็ไม่อยากจะใช้เครื่องดูดฝุ่นขนาดนั้นอะไรเงี้ยเราแค่กลิ้งๆแบบก่อนนอนอะไรเงี้ยคือเราก็ใช้ได้อะไรเงี้ยเออ
อืม มันมันเงียบแบบศูนย์เลยป่ะลุง
ศูนย์เลย
แบบไม่มีเลยใช่ไหมอ๋อเพราะอย่างเพราะอย่างอันที่ใช้อยู่อ่ะมันยังมีความเป็นแบบแกรกๆนิดหน่อยเนาะ
มันไม่มีเลย อ๋ออันเนี้ยไม่มีเลย
มีความแบบเออเออมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรตรงวงล้อมันดังเนาะ
อ๋ออันเนี้ยคือไม่มีเลยอาจจะมีแค่แบบก็เสียงเทปเทปกาวที่มันติดดูดติดอะไรเงี้ยเออซึ่งเอาจริงๆป่ะอินไซต์คือสัตว์เลี้ยงชอบมากไม่รู้ทำไมคือแมวที่บ้านก็คือเดินตามตลอดแบบเหมือนมันได้ยินเสียง
นิดนึง อืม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 
คือกลายเป็นของเล่น
เป็นเสียงที่รู้ว่าขนมันจะหายไปนะ
เออ คิดว่าเป็นของเล่นอะไรเงี้ยเอออะแล้วก็ข้อต่อมาก็คืออย่างที่บอกคือทำความสะอาดได้อย่างง่ายรวดเร็วเนาะหยิบมากิ้งๆตอนจะนอนตอนอะไรอย่างเงี้ยคือสามารถใช้งานได้เลยมันไม่มีข้อจำกัดในการใช้งานอะคืออยากหยิบมาใช้เมื่อไหร่ก็ใช้ได้เลยไม่ต้องมานั่งแบบลำไยต่ออุปกรณ์หรืออะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม อืม อืม
ส่วนข้อต่อมาก็คือไม่ทิ้งคราบกาวบนพื้นไม่ทำให้พื้นเหนียวอืม
อืมอืมบางอันถ้าแบบกาวไม่ดีมันก็จะไปติดพื้นแทน
เออใช่มันจะมีความบางแบรนด์ก็คือมันจะมีความเหนียวเหนียวติดพื้นแทนอะไรเงี้ยซึ่งเราแบบไม่ชอบมากอันนี้คือ
อืม
ไม่มีเลยไม่เกิดขึ้นเลยเนาะแล้วก็ต่อมาคือ
อืม
มีการออกแบบของเขาเนี่ยแหละที่สามารถแบบปรับไม้แบบด้ามแบบยาวสั้นอะไรเงี้ยได้รวมถึงมีแท่นมีกล่อง
อืมอืม ดู custom ได้เนาะ
เออแบบมีแท่นมีกล่องสำหรับเก็บตัวลูกกลิ้งก็คือทำให้แบบมันไม่สกปรกอ่ะคือนึกภาพเวลาแบบเหมือนเขาคิดตั้งแต่ก่อนและหลังใช้งานอ่ะคือนึกภาพเวลาเราใช้งานเสร็จอ่ะแล้วเราก็แบบ
อืม อืม
ดึงเทปกาวอันนั้นทิ้งแล้วเราก็เปิดเป็นหน้าหน้าเทปกาวอันใหม่ใช่ป่ะเราก็จะคิดแล้วว่าถ้าเราวางไว้กับพื้นอ่ะแล้ว
อืม อืม เออ มันแห้งปะวะ
เออหมายหมายถึงว่าแห้งปะวะหรือแม้กระทั่งแบบแล้วสกปรกอ่ะมันไม่ปลิวลงไปติดอันนั้นหรอถ้าฉันยังไม่ใช้งานอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็จะแบบมีความคิดจุกจิกอะไรเงี้ยอะอย่างแบรนด์นี้เขาก็
อืม เออเออเออ ใช่ใช่ใช่ เขาก็เลย
คิดมาเลย เป็นกล่องหุ้มเลยจบหมดปัญหาอะไรเงี้ยเออแบบ
ในอืม อืม อืม
ไม่ต้องคิดเรื่องว่ากาวจะแห้งไหมสกปรกจะเข้าไปไหมหรืออะไรเงี้ยหรือแบบบางทีต้องวางแนบไว้กับพื้นอ่ะก็งงว่าแบบอ้าว เออเอออันนี้เขาก็มีแท่นมาแบบรองรับไว้ให้อะไรเงี้ยเออ
อืม
แล้วก็ ต่อมาคือที่จากการใช้งานเนาะพบว่าเทปกาวของเขาอ่ะพอมันเป็นซี่ๆขึ้นๆแบบเนี้ยพอมันเป็นความพิเศษแบบเนี้ยคือรู้สึกว่าไม่เปลือง เออไม่รู้ทำไมแบบ
อืมมันทีเดียวมันเก็บหมดงี้ป่าวะเกี่ยวไหม
เออมันมันเหมือนแบบ เราอ่ะเราเก็บแบบพื้นที่ห้องเราเนาะเรารู้สึกว่าพอเราใช้เก็บทุกวันทุกวันใช่ป่ะเรารู้สึกว่า ครั้งนึงอ่ะคือใช้ได้หลายครั้งแบบวนกลับมาใช้ได้หลายครั้งอ่ะไม่ใช่ว่าแบบทำเสร็จครั้งนึงต้องดึงทิ้งเลยอ่ะ
อืม อืม
เออรู้สึกว่าแบบ
อ่า อ่าอ่า
ประหยัดอ่ะเพราะว่ามันกลิ้งกลิ้งเก็บแล้วมันก็
อืม
มีพื้นที่ของความซี่ซี่นี้เหรอเออมันเลยเก็บได้เยอะอ่ะ
เออพื้นที่กาวด้วยมั้งเนาะอืม
ใช่ๆมันเหมือนมันเก็บได้เยอะมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ามันไม่เปลืองเท่ากับกระดาษแบรนด์อื่นๆอะไรเงี้ยอันนี้คือเราลองเปรียบเทียบจากการที่เราใช้แบบแบรนด์ที่เป็นกระดาษธรรมดาด้วยนะเออ นั่นแหละ
อืม
แล้วก็ ข้อเสียนั่นก็คือไม่มีอะไรหรอกมันก็จะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของรีฟิล
เออใช่เอออยากรู้เหมือนกันว่า สำหรับไอ้เจ้าความเป็นซีซีเนี่ย refill แบบมันเขาบอกปริมาณมันไหมว่าแบบใช้ได้อย่างน้อยทั้งหมด
เออจริงๆเขาเขาคงไม่ได้เขียนบอกเลยอะว่าแบบ
กี่ครั้งอะไรอย่างงี้ไหม เขาเขา average มาไหมอืมอืมหรือตัวลุงเอง
ไม่มีเลยอะ
สมมติใช้มาสักพักแล้วมันมัน week หนึ่งมันประมาณไหนอะไรอย่างงี้ไหม
เราอะใช้อะจริงๆอะคือจริงๆต้องบอกว่าเราไม่ได้ใช้สิ่งนี้เป็นแบบอุปกรณ์ทำความสะอาดบ้านหลัก เก็ตปะเออเออก็คือใช้แค่แบบส่วนมากที่ตัวเองใช้นั่นก็คือแบบจะนอนหรือหรือบางทีแบบเดินๆแล้วมองเห็นที่พื้นแบบ
อืมอืมเข้าใจเข้าใจ อืม
<tsk> ตรงนี้ไม่สบายใจเลยหยิบมากลิ้งหน่อย โอ ซีดี
โอซีดี
อะเออเอออะไรแบบเนี้ยซึ่งมันก็เลยทำให้ความถี่ของเราอะอาทิตย์นึงอาจจะใช้แค่แบบ
เออ
สองถึงสาม ครั้งซึ่งแบบ สองถึงสาม ครั้งอะก็คือต่อหนึ่งแผ่นเจ้านี่แหละ
อืม
เออคือเราไม่ได้เปลี่ยนแผ่นเลยนะ
อืมอืม ถ้าเกิดใครใช้เป็นเมนก็อาจจะ หมดเร็วหน่อยแต่เหมือนกันเป็นกูก็กูก็แบบเฉพาะเห็นเห็นเนี่ย
เออมันคือจริงๆแล้วอีนี่คืออะไรลูกกลิ้งแก้
อะไรเห็นอะ <laughs> ก็ค่อย ก็ค่อย
โอ ซี ดี นั่นเอง มัน
เออลูกกิ้งจับผิดอะไอ้สัตว์
เออเออมันคือเห็นแล้วแบบโอ๊ยฉันขอไปปาดหน่อยพอปาดหายแล้วแบบโอ๊ยมีความสุขมากอะไรประมาณเนี้ยเออก็
อืม
ต้องอ่ะเราบอกราคาเลยเนาะรุ่นแท่นวางแบบปกติเนาะเขามีสองสีมีสีเขียวกับสีชมพูคือแท่นวางปกติเนาะก็มาในราคาห้าร้อยห้าสิบเก้าบาท
อืมเออ
เออแต่ว่าเขาก็จะให้เขาเรียกอะไรให้ให้ลูกกลิ้งมาเลยนะหมายถึงว่าได้ตัวเทปมามาเลยนะคืออยู่ในตัวในราคานี้แล้วเออแล้วก็ส่วนตัวที่มีกล่องเก็บอ่ะเออเป็นรุ่นที่มีกล่องเก็บในตัวอันนั้นก็จะอยู่ราคาห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อืม อืม
อืม
อืมก็ไม่ต่างกันมากเนาะ
เออเออไม่ต่างกันมากก็จริงๆแนะนำก็ซื้อเป็นแบบกล่องเก็บไปเลยซื้อทั้งทีใช่ถูกต้อง
ก็ซื้อเออก็ซื้อกล่องไปเลยไปกูก็ซื้อกล่องไปเลย
เออแล้วก็ refill refill ของมันที่เขาขายเนาะก็คือราคาสองร้อยห้าสิบเก้าบาทแต่ว่าได้สองอัน
อืม อืม โอ้
อืม
อืมแสดงว่าตกเทปอันละร้อยกว่าบาทเองเนาะ
ใช่ก็รู้สึกว่าแบบเออปกติก็ซื้อเป็นแพ็คๆเยอะๆอะอย่างนั้นอะแต่ว่ามันก็เปลืองอะอันเนี้ยรู้สึกว่าเออใช้ทีก็แบบไม่ค่อยเปลืองมากไม่ต้องเปลี่ยน
อืมอืมอืม
refill บ่อยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าคุ้มนะอะไรเงี้ย
อืม อืมอืมอืมแสดงว่าถ้าแบบลองประเมินดูอ่ะ
อืมๆ
มันก็ถือว่าไม่แพงเนอะยิ่งเราเป็นสายแบบใช้เป็น gadget เสริมอ่ะสมมติแบบ ปกติก็อาจจะดูดฝุ่นถูบ้านอยู่แล้วแล้วแค่เออแค่เห็นเรารู้สึกว่าต้องจัดการเฉพาะจุดก็ดูคุ้มอยู่เนาะ
ใช่
ดูแบบ ห้าร้อยคิดว่าอยู่ได้สามสี่เดือนเลยมั้งเนาะเนาะ
เออแล้วก็ตัวด้ามไม้อะไรเงี้ยทนทานคือใช้ได้อีกนานอะไม่ได้มีปัญหาเรื่องแบบความก๊องแก๊งของวัสดุอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
แล้วก็ขายเพิ่มขอขายเพิ่มอีกอย่างในแบรนด์เขาเพราะว่าเป็นมนุษย์ซื้ออย่างเดียวไม่พอต้องซื้ออย่างอื่นของเขาด้วย
อืม เสียค่าส่งแล้วต้องมาทีเดียว
เออลงจี้คือเสียค่าส่งแล้วก็คือเขาอะขายอีกแบบอะพอเราได้ยินว่าแบบผิดเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงหมาแล้วเนาะอะไรเงี้ยเออเขาก็จะมีอีกแบบคือลูกกลิ้งขนาดเล็กเออขนาดเล็กเขาก็
อืม อ่ะเออเห็นอยู่มันต่างกันยังไงไหน
เออเขาก็เขาก็ใช้ชื่อว่าโคโลเพชเลยนะเออก็คือสำหรับแบบดักดักขนสัตว์อะไรเงี้ยแต่จริงนะไม่ได้ให้ขนสัตว์คือขนขนตามเสื้อผ้ากางเกงหมอน
อืมอืมอืม ผมร่วงใดๆอืม
เออหรืออะไรอย่างเงี้ยคือใดๆแบบใช้ได้หมดเลยนะเออซึ่งแบบหน้าตาของเขาก็เหมือนเดิมเหมือนแปรงทาสีบ้านแต่ด้ามเป็นด้ามสั้น
อืม
เหมือนแบบด้ามมือจับขนาดสั้นเออแล้วก็เหมือนเดิมคือออกแบบมาดีมีกล่องเก็บ
อืมด้ามสั้น
สวยงามแบบคิดมาให้แล้วแล้วก็ตัวกล่องมันก็จะแบบวางบนโต๊ะวางบนอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ล้มไม่ต้องไปวางพาดอะไรที่ไหนเออแต่ว่าเจ้าตัวเทปกาวอันเนี้ยเขาจะไม่เหมือนไอ้ที่มันเป็นแบบพื้นเนาะคือเออเออมันจะเป็นเทปกาวกระดาษเหมือนทั่วไปเนี่ยแหละแต่
อืม ซีซีเนาะอืม ปกติอืม
ก็ไม่เหมือนแต่ก็ไม่เหมือนแบรนด์อื่นอีกแล้ว
เหมือนเหมือนเหมือนที่ไม่เหมือนเนาะเกตซูโนวาป่ะเนี่ย
มันมันแบบ มันไม่เหมือนเทปกาวคือเออเราอยากให้ทุกคนไปซื้อแล้วใช้จริงว่าแบบมันไม่เหมือนหน้าเทปกาวของแบรนด์อื่นๆอ่ะคืออันเนี้ยจะบอกว่าอ่ะอ่ะถ้าถ้าเรานะถ้าเราแบรนด์อื่นๆที่ใช้นะกระดาษอย่างเงี้ยนี่คือพูดเลยใช้มูจิอย่างเงี้ยคือเวลาแบบกาวอันใหม่มาใช่ไหมมือเราจับอ่ะมันจะมีความแบบไม่เหนียวหนึบขนาดนั้นอ่ะ
อืมอืมอืม อืม
เออมันจะมีความแบบก็กระดาษเหนียวๆคือเราก็จะแบบแอสซูมว่ากระดาษที่เหนียวกว่าโพสต์อิทกว่ากาวหลังกาวของโพสต์อิทนิดนึงอ่ะ
อืมอืมอืม อืม
เออเอออะไรอย่างนั้นนะ
อืม
แต่ว่าอีอีเจ้าของแบรนด์โคโลเจ้าตัวโคโลเพชรอะคือกาวแบบเหนียวเลยคือถ้าพี่เอามือไปจับทั้งทั้งด้ามอะคือเหนียวติดมือ เออคือมันจะมีความแบบเหนียวแล้วก็ตัวลูกกลิ้งกาวของเขาอะจะไม่ได้เป็นแบบสีขาวเหมือนแบรนด์อื่นๆเขาออกแบบมาเป็นเหมือนสีเขียวใสๆเออคือเทปมันเป็นสีเขียวใสๆซึ่งกลายเป็นว่าอีข้อดีของเทปเขียวใสทำให้เราแบบมองเห็นสิ่งที่เราแบบกลิ้งขึ้นมา
อืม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  อืมเห็นอยู่ เห็นชัดแหละอืม
อ่ะโอ ซี ดีไม่พอ
แม่งฝุ่นแม่งเหมือน
โอซีดี อ่ะ
feel ลอกสิวเซียนปะ <laughs> ก็อยากเห็นนะเนาะว่าอะไรอยากเห็นนะเนาะว่าอะไรมันติดมาบ้าง
เออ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 อะไรอย่างนั้น คือแบบ ซื้อแผ่นสีขาวไม่สะใจต้องซื้อแผ่นสีดำอะไรอย่างเงี้ยเอออะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือเหมือนกันคือสะใจมากเวลาแบบกลิ้งไปปุ๊บสมมติยิ่งใส่เสื้อสีดำแล้วมีขนขนฝุ่นฝุ่นติดนะคือกลิ้งมาปุ๊บติดแล้วแบบเราตรงที่สีดำคือหายไปเลยอ่ะแล้วก็มีความรู้สึกว่าคือพอใช้ของของแบรนด์นี้แล้วอ่ะคือ
แฟนสีดำ อืม
กลิ้งแป๊บเดียวเสร็จ มีเรื่องของการประหยัดเวลาอีกนะ <laughs> คือหมายถึงว่าแบบ
อืม
ปกติคือแบบโอ๊ยมันต้องแบบปาดหลายรอบอันนี้คือปาดรอบเดียวฟรืดปาดเป็นทางไม่ต้องกลิ้งไปกลิ้งมาเยอะอ่ะเออคือใช้การปาดปาดปาดคือเสร็จเลยรวดเร็วมาก
อืมอืมอืม ซึ่งสองอันราคาอันไหนแรงกว่ากันอันยาวก็ต้องแรงกว่าเลยเนาะ
อันยาวแรงกว่าอันยาวแรงกว่าซึ่งซึ่งอันเล็กอะงงมากจริงๆราคาแรงมากคืออันจิ๋วแต่ว่าราคาสี่ร้อยยี่สิบเก้าบาทนะ
ไหม อ่า อันจิ๋วเป็นไง <chuckles> ก็คือเพิ่มอีกร้อยหนึ่งได้แบบด้ามยาวนะ <laughs>
ได้แบบยาวเออเออแล้วก็ refill สองอันของเขาอะราคาสองร้อยสี่สิบเก้าบาทซึ่งต่างจากอันนั้นสิบบาท
อืม อืม
ต่างจากแบบพื้นเออ
อืม
ก็เลยคิดว่าอ่ะอันนี้เป็น option สำหรับใครที่
อืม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 
เออเป็น option เพราะว่า
ออปชั่นออปชั่น
เออเราอะเองอยากอยากได้ที่มันแบบกลิ้งเสื้อผ้าหรือว่าแบบวัสดุพื้นผิวแบบอะไรที่มันต้องใช้แบบมือด้ามจับสั้นๆเนาะคือคันจะให้เอาด้ามยาวอะมากลิ้งเสื้อผ้ามันก็แบบก็ไม่ได้
อืม ก็ไม่ได้
เอออะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าอ่ะอ่ะของมันต้องม
อืมี
อะไรอย่างงี้แต่ว่าที่ขายเลยอะคือด้ามยาวอยากให้ทุกคนใช้จริงๆ
อืม อืมนึกนึกไปถึง นึกไปถึง moment ของ ถ้าเอออันนี้คิดลองคิดแทนเฉยๆเนาะถ้าเกิดมันเป็นคนที่ใช้แทนการดูดฝุ่น work ไหมวะ
ใช้
สมมติถ้ามันจะใช้อันนี้เป็น main
คือจริงๆอ่ะต้องบอกว่าใช้แทนดูดฝุ่นเลยอ่ะอาจจะไม่ work ขนาดนั้นเพราะว่ามันไม่ได้แบบเก็บฝุ่น
เนาะ อืมอาจจะแบบ ไม่หมดจด
ชิ้นใหญ่ๆอะไรเอออาจจะไม่ได้หมดจดขนาดนั้นแต่ถ้าพูดว่าใช้ทุกวันเพื่อไม่ทำให้
อืมอืมอืม
ไปสกปรกมากกว่านี้อันเนี้ยโอเค อันเนี้ยคือต้องพูดในแง่ของคนที่แบบอ่ะสมมติบางคนไม่เลี้ยงสัตว์เนาะ
อืม อืม
มนุษย์ผู้
อ่าใช่ใช่ใช่
มนุษย์ ผู้หญิงหรือมนุษย์ใครก็ตามที่ผมร่วง
ผมร่วง <laughs> มึงแต่ตอนเนี้ยกูมีทั้งขนหมาทั้งผมกูเลยเนี่ย
เออคือแบบหวีผมอ่ะหวีผมในห้องน้ำสระเป่าผมอะไรเงี้ยเราจะเจอกระจุกผมสิ่งนี้อ่ะเออคืออันเนี้ยคือก็คือกลิ้งเก็บเลยจบอย่างเงี้ยเออหรือว่าแบบคือมันทุกๆวันอ่ะเพราะสมมุติแบบมารอให้ผมร่วงกองเต็มห้องแล้วค่อยมาทำทีเดียวอ่ะหรือบางทีแบบเดินคือง่ายๆสรุปแล้วคือเรา
เออ อืม อืมอืม
โอ ซี ดี นั่นเองนั่นแหละแบบเดินเห็นแล้วก็แบบโอ้ยตรงนั้นก็มีแต่ผมตรงนี้ก็ผมอะไรเงี้ยคือเราเรามาใช้ลูกกลิ้งก็กลิ้งกลิ้งอ่ะเก็บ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 ไปไม่เห็นผมแล้วอะไรเงี้ยสบายใจ
อืมอืม อืมซึ่งซึ่งไอ้เจ้าแบรนด์แบรนด์เนี้ยมันเป็นของญี่ปุ่นเนาะด้วยเนาะทั้งคู่
ใช่ อืม
ก็เลยรู้สึกว่าเออไม่ไม่ห่วงเรื่องคุณภาพเลยว่ะเนาะ
เออก็คือแบบ
ยิ่งแบบ import มาอีกใด
ถูกต้องก็คือแบบว่าเป็นของดีแล้วก็ใช้งานได้นานทนทานแน่นอนอ่ะ
ๆอืม
อ่ะเรียบร้อยนี่คือรอกดตะกร้ารอบต่อไปแล้วนะ
<chuckles> ก็คือนั่งดูไอจีอยู่นะเนี่ย <chuckles> แบบเอ้ยขายอะไรอีกนะเดี๋ยวสั่งทีเดียวเหมือนมึงเลยแบบ
<laughs> เออ อ่ะ
เสียค่าส่งแล้วก็ขออะอะไรอีกดีนะอุโมงค์อุโมงค์สักหนึ่งไหม
เออ <laughs>
<chuckles> อุโมงค์อุโมงค์หมาสักหนึ่งไหม
อ่ะโอเคก็วันนี้ครบถ้วนเนาะเออถือว่าเป็นลูกกลิ้งทำความสะอาดแบบขอขอเรียกว่าเป็นอเนกประสงค์ละกันคือทุกบ้านใช้ได้หมดเลยใช่ไม่จำเป็นต้องแบบมีสัตว์เลี้ยงหรืออะไรเนาะคือใช้ได้หมดเลยแล้วก็มันดีกว่าแล้วก็คิดว่าอยากให้ทุกคนเห็นเพราะว่าหลายๆคนอาจจะเคยเห็นลูกกลิ้งที่เป็นบอกแล้วว่าเทปกาวเป็นแบบธรรมดา
อืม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  อเนกประสงค์ อืม เออรู้รู้จักแหละแต่ไม่เคยเห็นว่าแบบไอเชี่ยเทป่มันต้องมีซี่นะมึง
ใช อันเนี้ยเราเลยว่าเฮ้ยอันนี้คือมันแบบอีกขั้นของลูกกลิ้งเออ อ่ะก็
อืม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 
ครบถ้วนประมาณนี้นะคะวันนี้
อ่ะสำหรับอืมสำหรับใครที่แบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรคุณแม่มือสมัครเลี้ยง <chuckles> ที่
หรือ
panic เวลาเวลาลูกขนร่วงเนี่ยก็ต้องแบบซะหน่อยละ
เออหรือว่าแบบ
<chuckles>
เนี่ยมีปัญหาผมร่วงผมบาง
อืม
<laughs> เห็นผมร่วงที่พื้นไม่ได้ก็คือ
อืม
นี่แหละดีกว่ากวาดไงเพราะกวาดอ่ะมันแบบฟุ้งมันแบบหนีเราอะไรอย่างเงี้ยเอออันเนี้ยคือจบหมดปัญหาสิ่งนี้
อืมอืม ใช่ อืม
อ่า
อ่ะ
ได้ก็สำหรับเทปหน้าจะเป็นสินค้าอะไรเป็นแบบไหนก็ตามนะก็ติดตามรายการป้ายยานะคะได้ทุกวันศุกร์ทุกช่องทางของ Salmon Podcast นะคะสำหรับวันนี้ลุงกับพีคก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีครับ